สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิรญา ทองตราค่ะ รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่ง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 ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ ธุรกิจของดิฉันนะคะที่ดิฉันทำนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ Coffee Healthy First ค่ะ ก็คือเป็นแบรนด์นะคะที่เกี่ยวกับกาแฟแต่งกลิ่น สรุปข้อมูล ดับเบิลยู เอช Question จากผู้ตอบแบบสอบถามทั้ง แปด ฉบับค่ะ ซึ่งจากการสำรวจข้อมูลนะคะ จากลูกค้าทั้ง แปด ท่านเนี่ยพบว่าลูกค้าเนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นค่ะ ที่อยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ซึ่งต้องการเครื่องดื่มรสชาติกาแฟนะคะ กลิ่นต่างๆค่ะ ที่มีรสชาติใหม่ๆค่ะ มีความท้าทายนะคะ ที่จะอยากดื่มอยากลองนะคะ ที่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีพลังในการทำกิจกรรมระหว่างวันนั่นเองค่ะ ซึ่งลูกค้านะคะต้องการความหวานค่ะที่ได้จากธรรมชาติโดยตรงค่ะ ไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยเสียสุขภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งวัยรุ่นส่วนใหญ่นะคะ จากการตอบแบบสอบถามเนี่ยเอ่อจะดื่มในช่วงเวลาที่อ่านหนังสือสอบค่ะ หรือว่าช่วงเช้าก่อนไปเรียนนั่นเองค่ะ เพื่อแก้ง่วงนะคะ ระหว่างวัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมีการต้องการซื้อนะคะ ประมาณ สองถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ซึ่งความต้องการผลิตภัณฑ์ที่ต้องการเนี่ยต้องการที่จะแบบทานสะดวกทานง่ายนะคะ พกพาง่ายนั่นเองค่ะ แล้วก็สะดวกในช่วงเวลาที่เร่งรีบค่ะ ซึ่งอิทธิพลส่วนใหญ่นะคะที่ได้จากการตอบแบบสอบถามจากลูกค้าเนี่ยก็คือว่าได้มาจากเพื่อนรอบๆข้างของตัวเองค่ะ สื่อโซเชียลต่างๆค่ะ เช่นเพจ Facebook ค่ะ Instagram ค่ะ นักรีวิวสินค้าค่ะ รีวิวในโซเชียลนะคะ คนที่เคยใช้บริการเป็นต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งในการซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะมีส่วนลดนะคะในการซื้อนั่นเองค่ะ ก็คืออย่างเช่นมีพวกบัตรสะสมแต้มค่ะ มีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่ลดราคาสินค้า หรือว่าในช่วงเทศกาลต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถที่จะเข้าถึงง่ายสะดวกนั่นเองค่ะ ซึ่งสถานที่นะคะที่ลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยจะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสะดวกในการที่จะมาซื้อหน้าร้านโดยตรงนั่นเองค่ะ หรือว่าสั่งจากสื่อโซเชียลต่างๆ เช่นเพจ Facebook Instagram ต่างๆ นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็น บี เอ็ม ซี ฉบับเก่าค่ะ และนี่นะคะคือ บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่ค่ะ ที่ได้จากการสำรวจตอบแบบสอบถามจากลูกค้านั่นเองค่ะ เราไปดู บี เอ็ม ซี แบบใหม่ว่าแตกต่างกับแบบเก่าอย่างไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ ความแตกต่างแบบใหม่จากการสัมภาษณ์ของลูกค้าทั้ง แปด คนค่ะ ซึ่งอย่างแรกนะคะเป็นกลุ่มของลูกค้าค่ะ จากการสำรวจนะคะ ส่วนมากจะเป็นลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นที่มีอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ และเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะที่ต้องการที่จะรักสุขภาพตัวเอง และต้องการที่จะทานเพื่อที่จะแก้ง่วงก่อนไปเรียนตอนเช้าค่ะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีแรงกระปรี้กระเปร่าในการเรียนค่ะ สอง คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ค่ะ ลูกค้าต้องการทานสะดวกพกพาง่ายและรสชาติถูกปากค่ะ แคลอรี่ต่ำนะคะ เพราะว่าต้องการรักสุขภาพตัวเอง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าแบรนด์ของเราเนี่ยใช้หญ้าหวานสารจากธรรมชาติโดยตรงที่ไม่เกิดจากการสังเคราะห์ให้กับลูกค้าค่ะ ซึ่งเราได้มีการคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพเพื่อให้กับลูกค้าและมีกลิ่นต่างๆ ที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกอย่างหลากหลายเลยค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มนะคะยังคงรสชาติความหวานเดิมค่ะยังมีความอร่อยกลมกล่อมที่ไม่เปลี่ยนค่ะ ซึ่งกาแฟที่เราทำนะคะ ก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยกระปรี้กระเปร่าค่ะ มีพลังในการทำกิจกรรมระหว่างวันต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าราคาเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วนะคะ เหมาะกับคุณภาพแน่นอนค่ะ สาม ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า จากการสำรวจ บี เอ็ม ซี แบบใหม่นะคะ ลูกค้าต้องการซื้อหน้าร้านโดยตรงค่ะ เพราะเป็นช่องทางขายหลักของร้านเหมือนกันค่ะ ที่ให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการกับเราโดยตรง สอง ค่ะ จะเป็นในช่องทางเพจ Facebook ค่ะ Instagram ต่างๆ สี่ ความสัมพันธ์กับลูกค้า ลูกค้านะคะต้องการที่จะมีส่วนลดในการซื้อสินค้า มีระบบสะสมแต้มนะคะ แล้วก็ซื้อในช่วงเทศกาล เพราะจะมีโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง ค่ะ ที่ทางร้านเนี่ยได้จัดโปรโมชั่นขึ้นนะคะ ในช่วงเทศกาลต่างๆ ซึ่งเรานะคะตรงนี้ได้รับฟังปัญหาของลูกค้าค่ะ จะให้การบริการที่ดีขึ้น สุภาพแล้วก็รับฟังปัญหาของลูกค้าเนี่ยเพื่อนำมาปรับใช้กับร้านของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะใช้เพจร้านนะคะในการโปรในการโปรโมทนะคะ แจ้งข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆ ให้กับลูกค้าเนี่ยได้รับทราบข่าวสารอยู่ตลอดเวลาค่ะ และนี่นะคะคือ บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่ค่ะ ที่ปรับให้เข้านะคะกับความต้องการของลูกค้าค่ะ โดยเราได้นำความต้องการของลูกค้านะคะมาเพิ่มใน บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่ค่ะ ในเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นนะคะที่อายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ที่สนใจนะคะในการที่จะดื่มกาแฟค่ะ แล้วก็ดื่มในช่วงเวลาที่ต้องการสอบนะคะ หรือต้องการที่จะมี energy นะคะในการทำกิจกรรมระหว่างวันนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะที่ลูกค้าเนี่ยต้องการนะคะช่องทางที่จะได้รับก็คือในช่องทางของเพจ Facebook Instagram ค่ะหรือหรือไม่ก็การเข้ามารับบริการที่หน้าร้านโดยตรงเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะอยากให้มีการความต้องการที่ให้รสชาติของกาแฟนะคะยังคงหวานเหมือนเดิมนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็เหมาะสมกับคุณภาพนะคะ สามารถจับต้องได้นะคะ ทุกเพศทุกวัยนั่นเองค่ะ